ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะพามาดูเบื้องหลังในการทำคลิปกันนะครับ เป็นคลิปพากย์นะ อันนี้ก็จะเป็นคลิปพากย์ทั้งเอ่อทั้งตอนเลยนะคะ ก็คือผมจะพากย์ พากย์ทั้งคลิปเลยนะ อันนี้ อ่า ก็อันนี้จะเป็นเสียงที่ผมพากย์นะครับทั้งคลิปเลย ก็จะมีการใส่ตัวของคำพูดนะครับ
นี่ก็เป็นเวลานานมากแล้วนะที่เราเนี่ยไม่ได้ทำคอนเทนต์เกนชินสักทีแบบตั้งแต่คลิปยูล่าก็ไม่ได้ทำอีกเลย วันนี้ก็เลยจะมาทำคอนเทนต์เกนชินกันนะคะ
ก็ใครที่รอคลิป
และวันนี้นะคะเราก็จะพามาดูอัปเดต
ในช่องผมอยู่เนี่ยก็
ที่ patch สี่จุดสี่ กันนะคะว่ามีอะไรเข้ามาใหม่บ้างนะ
คนคือผมไม่น่าจะตัดคลิปเสร็จนะคะวันนี้จริงๆอันนี้เนี่ยผมก็ตัดตั้งแต่
เราก็จะเข้ามาดูอัปเดตกันเลยนะคะ
หลายวันแล้วอะแต่ผมรู้สึกว่า ผมรู้สึกว่าผมไม่น่าจะตัดเสร็จแน่นอนเพราะผมรู้สึกว่าคลิปในช่องผมเนี่ยมันก็จะมีแต่คลิปที่มัน สั้นๆแล้วก็ไม่ได้สาระผมก็เลยจะทำเป็นคลิปยาวแทนนะแล้วก็ สั้นเหมือนกันแต่ไม่มีสาระ <laughs> สั้นแล้วก็ไม่มีสาระเหมือนกันนะทุกคน อ่า คือผมตั้งใจทำนะถึงแม้คลิปของช่องผมเนี่ยมันจะไม่ค่อยมีสาระอะไรก็เถอะนะแต่ว่าผมผมก็ตั้งใจทำ นะครับ นี่นะ
เอาไพมอนวิค้าง ค้างอย่างมาก
ผมก็ตั้งใจทำมากๆเลยนะถึงแม้มันจะไม่มีสาระอะไรเลยก็เถอะนะทุกคนผมก็ตั้งใจทำก็ขอฝากช่อง L Kiku ด้วยนะครับแล้วก็ฝากช่องของเพื่อนๆคิคุทุกคนด้วยนะ ก็วันนี้ก็ไม่มีอะไรหรอกก็ผมก็จะมาลงเบื้องหลังแค่นี้แต่เป็นเบื้องหลังที่คลิปที่ผมยังไม่ได้ลง ก็แบบวันนี้ก็บ๊ายบายสวัสดีทุกคนด้วยนะคะ